สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขูสู่คนเนาะ ตอนนี้ก็หลังจากขึ้นจากไหนาพี่น้องเป่งน้ำบ่ตกก็เลยหยุดก่อนเนาะ พูน เป่งน้ำบ่ตกก็เลยหยุด หยุดแล้วก็พากันมาซ่อนเบิ่งให้อัน คือว่าปลายุบยับยุบยับอยู่ ซ่อนเบิ่งปลา บ่อนอยู่บัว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 ซ่อนสิบ่ถึกเนาะ ปลาซิว เท่าหลายหลายพี่น้อง เนี่ยเขียวอยู่พื้นน้ำ เงียนเบิดแหละ ได้อีบ่ผู้ตึงแห่ สลายมันมักบ่อนบ่นะ นี่บ่อนค่ะ ไป มาเบิ่งพี่น้องสิได้ปลาใหญ่บ่ มื้อนี้ เท้ามันลายกระดอก ได้บ่ ฮะ เดี๋ยวปลาตัวเดียวปลายัง
พอน้อย
กู บ่อนคืออะไรมันจะบัวบัวบัว เจ้ามันหลักไปแต่คืนนี่ ไม่เท่าเลย ปลาเท่าปะพี่น้อง น้ำมรกต <laughs> เคี้ยวมรกต <laughs> น้ำเคี้ยวมรกตพี่น้องว้าว เป่งออกเนาะจังหน่อยดำนาบ่ได้ เพราะว่าดินมันแข็ง แข็งมากเลย
ถอดเอาหอยนี่
หอยลาย ฉันเอามาขี้หอยไปผัด
หอยชนิดไข่เป็นทอด
ได้ยัง
มีอย่าง
เบิ่งดู ได้ไปสิวค่ะ
บ่ได้ยังอันนี้ ฮะ
หอยก็ได้นะ
เขาบอกอันนี้
เอารถนะ
เออกระปู
ใส่แกงหน่อไม้
ปอกเลย กาบหมกตาล
คนมักตาล
นี่ ปลามันตายอยู่นี่นะปลาอะไร เอา นัก
กุ้งนี่ตัวใหญ่ สีกระแดง
อันนี้ตัวน่ะ
เด้อ
นี่ไม่น่ากุ้ง
ดีเมียกันใหม่เนาะเขา โอ้ย ได้ร้อยหนึ่ง
ปลาลายโต
ชื่อตัว
หอยกับหน่วยใหญ่อยู่เลย
น้องบอลค่ะ
เอาเลยปลาขาว
ขึ้นพนดจับป่าหาชีวิตก่อน
อ้าวตัวใหญ่
เฮ้ยเอาไหม
นี่ก็กินเป็นคือกัน
พอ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  แบบนี้ครับ ปลาอยู่นี่แหละ
เป็น
พอ
ได้แต่เพียงได้แต่กระปูกับหมกขี้ห้อย
ปู
อาหารอีสานนี่ บ่แม่นเนาะปากหมกขี้ห้อย บ่ได้ ปลาคือว่าบ่อนบบับบบบับบบบับ น้ำมันยังลาย จุ๊บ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 แบฮึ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  จุ๊บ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  เกย จุ๊บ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 ไปมาตบ ผู้ผู้ผู้แบผู้ไปแม่ จุ๊บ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  ตัวเดียวหนึ่ง กินกาแบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ก็ดึงขนาดขันยิ่งมันกุนใส่คืออยู่ จุ๊บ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  เบ้อ จุ๊บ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  จุ๊บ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  จุ๊บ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  ตัวเดียวก็มาโว้ย จุ๊บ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  ฮึฮึ <sighs> กา อันนี้คือกา กาดำนา ดำเบิดน้ำแล้วก็หย่าเฮาก็ได้ ดำแถวรูปนี่เบิดเนาะ ดำแถวรูปนี่เบิดแล้วก็มาต่อให้ก้นขี้พายแล้วก็ ให้น้อยๆจอกจอกแจกอย่างนี้แล้วก็ คันแม่นว่าพ้นบ่ตกภาพลงบ่มีน้ำก็แม่นการหยุดเนาะพี่น้อง หยุด กาเฮากันนี่ ยังเรือลาย ลกกระมวนดีพี่น้องเอ้ย ขาดหัวโลน ดีแต่บ่ได้ขาดหัวโกนเนาะ เบิดกายาวบัดนี้คันดำเบิดนี่ ดำแถวนี้ นาโนนก็แม่นหยุด ไทยหุดก่อน ดำแถวลุก เข้าสู่เริ่มการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็สิเลยพี่น้องเอ้ย ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะหอดยามก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อย่างอื่นชื่อใครแน่ อึดอย่างอื่นเนี่ยเพราะอึดได้อยู่ แต่อึดเข่าเนี่ยโอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ย แต่พ่อแต่แม่แต่กี้เนาะ อึดเข่าอึดน้ำโอ้ย ตกมารุ่นชุมเฮายังว่า ใครแน่ได้ บ่ได้กินข้าวก็กินอย่างอื่นก็แล้ว แต่ก็ บ่ได้ตลอดของพี่น้องเนาะก็ต้องกินข้าวแน่แหละ เท้านี่โอ้ยผู้เขียวขนาด น้ำมรกต <laughs> มาขี้หอยนี่ หอยมีแต่หอยเซอรี่ หอยเซอรี่ มีแต่เทาแจ้งแค่เห็นหน่วยนะ ไอ้ตายแล้วบ่อันนี้ยัง หอยเป่าเนาะ เดี๋ยวมันหอยดี ไทยดำตอนแรงเนาะพี่น้อง หลังจากทาน้ำให้น้ำบกก็เลยต้องไทยโต ให้ใหญ่โตฝั่งมันโนนเนาะดำก่อน อาหารแรงอาหารเที่ยง